สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Rattanaphorn Phattharadamrongtham รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสี่หนึ่งสี่สามศูนย์ห้าศูนย์ หมู่เรียนที่ หกสิบเจ็ดทับสิบเอ็ด วันนี้เราจะมาสอนเรื่องการบวกและการลบจำนวนเต็ม โดยใช้เส้นจำนวนนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะไปทำความรู้จักกับเส้นจำนวนและจำนวนเต็มกันก่อนค่ะ จำนวนเต็มของเรานะคะจะแบ่งออกเป็น สาม ชนิดค่ะ คือ หนึ่ง จำนวนเต็มบวก สอง จำนวนเต็มลบ และ สาม จำนวนเต็มศูนย์ค่ะ และเส้นจำนวนของเรานะคะ คือเส้นตรงแนวนอนที่แสดงจำนวนจริง เรียงกันเป็นลำดับโดยมีระยะห่างเท่ากันระหว่างตัวเลขที่อยู่ติดกันค่ะ โดยมีศูนย์อยู่ตรงกลาง และทางซ้ายมือของศูนย์คือจำนวนเต็มบวก คือ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆค่ะ และทางซ้ายมือของศูนย์จะเป็นจำนวนเต็มลบค่ะ คือ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ไปเรื่อยๆค่ะ เราใช้เส้นจำนวนเพื่อเปรียบเทียบค่าของตัวเลข และใช้ในการบวกลบ และแสดงลำดับของจำนวนได้ง่ายขึ้นค่ะ การบวกคือการเพิ่มขึ้น ถ้าเราใช้เส้นจำนวนนะคะ คือการเลื่อนไปทางขวามือค่ะ ถ้าการลบคือการลดลง การลดลงนะคะ ถ้าเราใช้เส้นจำนวนนะคะ คือการที่เราเลื่อนไปทางซ้ายค่ะ ตอนนี้นะคะเราทำความรู้จักกับเส้นจำนวนและจำนวนเต็มกันไปแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปเริ่มใช้โจทย์กันเลยค่ะ เพื่อทำความเข้าใจกับเส้นจำนวนมากยิ่งขึ้นค่ะ โจทย์ข้อแรกของเรานะคะคือ ห้าบวกสี่ ค่ะ ห้าบวกสี่ ตัวตั้งต้นของเรานะคะจะเป็น ห้า ค่ะ และบวกไป สี่ การบวกคือการเพิ่มขึ้น และเราใช้เส้นจำนวนคือการเลื่อนไปทางขวามือค่ะคำตอบของเรานะคะคือ เก้า ค่ะ โจทย์ต่อไปของเรานะคะคือการลบ คือ เจ็ดลบสี่ ค่ะ เจ็ดลบสี่ นะคะ ตัวตั้งต้นของเรานะคะจะเป็น เจ็ด ค่ะ และลบไป สี่ การลดลง เราใช้เส้นจำนวนนะคะ เส้นจำนวนของเรานะคะ เราจะเลื่อนไปทางซ้ายมือค่ะคำตอบที่ได้นะคะคือ สาม ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเป็นการเริ่มใช้โจทย์ปัญหาค่ะ เพื่อให้เราทำความเข้าใจมากขึ้น และเราจะใช้แผนภาพเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ โจทย์ของเราก็คือ น้ำมนต์มีลูกอมทั้งหมด สี่ เม็ด มีมี่ให้เพิ่มอีก สอง เม็ด น้ำมนต์มีลูกอมทั้งหมดกี่เม็ดค่ะ แผนภาพของเรานะคะ ตอนนี้มิมี่ให้ลูกอมน้ำมนต์ไปสองเม็ดแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามานับกันเลยค่ะว่าน้ำมนต์มีลูกอมทั้งหมดกี่เม็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนนี้นะคะน้ำมนต์มีลูกอมทั้งหมด หก เม็ดค่ะ และเรามาลองใช้เส้นจำนวนกันเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ สี่บวกสอง ตัวตั้งต้นของเรานะคะจะเป็น สี่ ค่ะ บวกไปสอง คือการเพิ่มขึ้น การเพิ่มขึ้นคือการเลื่อนไปทางขวาค่ะ คำตอบของเรานะคะ ก็คือ หก ค่ะ โจทย์ข้อต่อไปนะคะ คือ พ่อเลี้ยงไก่ทั้งหมด สิบ ตัว ขายไปให้ลุง ห้า ตัว พ่อจะเหลือไก่ทั้งหมดกี่ตัวคะ เรามาลองดูแผนภาพนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ไก่ของพ่อจะเหลือทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนนี้นะคะ พ่อเหลือไก่ทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ งั้นเราลองไปใช้เส้นจำนวนกันเลยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็คือ สิบลบห้า ค่ะ ตัวตั้งต้นของเรานะคะจะเป็น สิบ การลบคือการลดลง และเราใช้เส้นจำนวนคือการเลื่อนไปทางซ้ายค่ะ คำตอบของเรานะคะก็คือ ห้า ค่ะ พ่อจะเหลือไก่ทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ วันนี้นะคะเราก็เรียนเรื่องการบวกลบจำนวนเต็มและการใช้เส้นจำนวนค่ะ วันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ